They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะ มาเจอกับโบอีกแล้วค่ะ กับที่ที่เดิมเป็นรถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะโบมี SUV ค่ะนะคะอีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่าทุกครั้งที่รีวิวเนี่ยนะคะแป๊บเดียวรถขายออกปั๊บเลยนะคะเพราะว่าที่นี่เราคัดแต่รถคุณภาพจริงๆค่ะเราวันนี้นะคะถ้าคุณจะหารถ SUV สักหนึ่งคันนะคะ ที่ล้นล้นเลยทั้งในเรื่องของออปชันนะที่ล้นล้นเลยทั้งในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเพราะว่าคำนวณน้ำมันด้วยกล่อง ECU ค่ะ หรือว่าจะเป็นรถเลยในเรื่องของคุณภาพค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าคันนี้นะ ถ้าวันนี้ไปซื้อป้ายแดงอาจจะได้จ่ายประมาณ1,500,000 บาท ต่อวันนี้นะคะ มาซื้อมือสองนะจ่ายไม่ถึง 900,000 บาทค่ะ และแน่นอนวันนี้ทุกคนได้รถปีใหม่ไปด้วยค่ะ แล้วก็นะคะมีออปชันมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะช่วยเบรกด้านหน้าเตือนออกนอกเลนเซ็นเซอร์รอบคันประตูหลังไฟฟ้าเครื่องเสียง Bose นะคะแน่นอนจะเป็นยี่ห้อไหนไม่ได้เลยค่ะ คือเจ้านี้เลยนะคะ Mazda CX-5 ค่ะ คันนี้เป็นตัว 2.0 SP ปี 2018 ค่ะ สัญลักษณ์ของ CX-5 นะคะ CX-5 เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาจะมีด้วยกัน 2 ตัวเนาะ จะมีตัวรองท็อปและก็ตัวท็อปค่ะ ถ้าเป็นในเครื่องยนต์ของตัวเบนซินเนี่ยเขาจะได้ตัว S กับตัว SP เนาะ ซึ่งคันนี้เป็นตัว SP ค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะของตัว SP เนี่ยที่ต้องบอกว่ามันน่าใช้ก็คือเรื่องนี้เลย เขาจะมี iActive Sense ค่ะ เป็นในส่วนของโลโก้เป็นเรดาร์เอาไว้เตือนการชนด้านหน้า สมมุติวันนี้โบขับรถไปนะคะ บางทีโบต้องรับสายลูกค้าเนาะ ก็มีบ้างที่เราต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ แล้วคราวนี้เนี่ยนะคะข้างหน้าเนี่ยถ้าเขาแบบลดความเร็วลงนะคะ เหลือสัก 70-80 เราสามารถตั้งค่าให้เจ้าคันนี้เขาอยู่ในระยะนะคะเบรกที่เกิดคันข้างหน้าเนี่ยมันอยู่ที่ 70-80 หรือระยะห่าง 70-80 ต่อกิโลเมตรข้างหน้าเนี่ยนะคะทุกคนคะมันก็จะเบรกอัตโนมัตินะมันสามารถตั้งค่าได้เลยว่าข้างหน้าเราเนี่ยมันห่างจากคันหน้าเท่าไหร่ถึงจะให้รถคันนี้มันเบรกนะทุกคนคะนี่คือความคุ้มค่ามากๆเลยนะคะในส่วนของตัว SP นะหรือว่าตัวท็อปนั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันด้วยเรื่องของบอดี้สีนี้นะคะก็จะเป็นสีกรมเป็นสีที่ต้องบอกเลยว่าโบชอบมาก เพราะว่ามันไม่ใช่สีดำไม่ใช่สีน้ำตาลเป็นสีกรมเป็นสีหายากแล้วก็เป็นสีที่ดูยังไงก็ไม่เบื่อด้วยนะคะดูแลรักษาง่ายกว่าสีดำเนาะหน้าตาล้อแม็กนะคะก็เป็นสไตล์เดิมเลยเนี่ยตามสไตล์มาด้าคราวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องของโครงสร้างกันต่อเลยดีกว่านะคะทุกคนค่ะคันนี้เป็นรถปี 2018 นะอ่ะดูโครงสร้าง สีนี้เนี่ยเป็นสีพิเศษแน่นอนซึ่งสีพิเศษถ้าหากมันถูกทำสีมาเยอะๆเนี่ยมันจะเกิดความแตกต่างอย่างแน่นอนกับทุกคนนะเพราะนี้เป็นสีเดิมแท้โรงงานเม็ดอาร์คอยู่เรียงสวยครบๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนขานะอ่ะต่อมานะคะทุกคนมาดูกันที่บริเวณด้านหลังกันต่อเลยนะสำหรับ CX-5 SP คันนี้ปี 2018 ค่ะ นี่เลยดูดิดูดิเห็นปะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยครบเลยสีน้ำเงินออกแนวลูไซนิดนึงนะเพราะว่าแอบเห็นมีกากเพชรติดมาด้วยค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ความพิเศษเลยของเจ้าตัว CX-5 SP ปี 2018 นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของประตูหลังที่เป็นไฟฟ้านี่ทุกคน สัญลักษณ์ Sky Active Technology นะคะ ถ้าเกิดสมมติเป็นตัวดีเซลจะมีตัว D แต่ถ้าเป็นตัวเบนซินก็จะไม่มีตัว D สีแดงนั่นเองค่ะ อีกไฮไลท์นะที่ต้องบอกเลยว่าเป็นความสามารถพิเศษหรือว่าเป็นสิ่งที่เฉพาะตัวมากๆสำหรับตัว CX-5 นะคะที่เป็นตัวท็อปก็คือเครื่องเสียง Bose นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นตัวรองท็อปของตัว SP หรือว่า CX-5 เนี่ยถ้าเป็นตัวรองท็อปนะตัว S เนี่ยของ CX-5 ก็จะไม่มีเครื่องเสียง Bose แต่ถ้าเป็นตัว SP จะมีเครื่องเสียง Bose ให้นะคะ อันนี้เป็นตัวนะฉากกั้นนิรภัยเนาะบางทีเวลาเราไปจอดรถอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้คนเห็นสัมภาระนะคะบริเวณนะคะ ด้านท้ายเราก็ไม่ต้องเราก็ดึงไปปิดนะคะ ก็จะไม่เห็นแน่นอนป้องกันการโจรกรรมค่ะอ่ะมานี่เลยนี่ อย่างผู้หญิงอย่างเราเนี่ยนะคะตัวเตี้ยๆแบบนี้เนี่ยไม่ต้องเห็นไหมทุกคนไม่ต้องเอามือไปเกี่ยวให้มันหนักเลยอ่ะมาดูโครงสร้างด้านนี้กันต่อเลยจ้านะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่คือโครงสร้างนะคะสำหรับตัว CX-5 คันนี้ นี่เลย เห็นปะเห็นปะเห็นปะเนียนกริบเลยเม็ดอาร์คนะคะกลมคมกริบเลยค่ะ ทุกคนค่ะแบบนี้เลยเรียงตัวกันสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสีที่หายากมากเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูบริเวณด้านในกันดีกว่าว่าจะใหม่ขนาดไหนแล้วน้องคันนี้ไมล์เท่าไหร่นะคะแล้วมันมีออปชันอะไรที่น่าสนใจแล้วน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบริเวณด้านในของเจ้า CX-5 SP นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะ แอบแหมเครื่องเสียงมันเพราะเหลือเกินเนาะเครื่องเสียง Bose เนี่ยนะคะ แอบปิดเสียงนิดนึงอ่ะมาดูบริเวณด้านในนะคะ ทุกคนหน้าตาออกแบบรูปลักษณ์กินขาดกว่าทุกแบรนด์อยู่แล้วสำหรับ Mazda CX-5 นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่องแบรนด์ที่ทำให้เหมือนยุโรปนะมากที่สุดเลยนะสำหรับคันนี้ค่ะทุกคนและทุกคนดูนี่เลย ดูสภาพภายในยังใหม่กริบนี่ซูมมาดูเลขไมล์ซูมดูซูมดูคันนี้คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์เพียงแค่ 39,501 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะไมล์น้อยมากๆ และที่สำคัญนะกับความปลอดภัยที่จัดเต็มนะไม่ว่าจะเป็นตัว iStop ค่ะ สมมติจอดไฟแดงนานๆ เครื่องยนต์จะหยุดทำงานอัตโนมัตินะคะขยับพวงมาลัยหนึ่งครั้งมันก็จะติดอัตโนมัติค่ะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะ หรือว่าจะเป็นนะคะ blind spot ค่ะ การเตือนออกนอกเลนนะคะ กดไปปุ๊บมันจะทำงานปั๊บนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวนะคะเซ็นเซอร์รอบคันนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับเจ้าตัว CX-5 คันนี้ค่ะ หรือจะเป็นระบบที่เป็นระบบประตูหลังไฟฟ้านะคะ ก็มีเหมือนกันนะสำหรับ CX-5 คันนี้ รับรองเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ทุกคนนะดูดิสภาพภายในคือแอร์ก็เป็นดูโอแยกซ้ายขวาอิสระค่ะทุกคนค่ะนี่เลยนะ ดูเลยนี่ดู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  command center เอยอะไรเอยหนังเหนิงหุ้มยังแบบใหม่กริบกริบเลยนะคะเบาะหนังยังใหม่อยู่เลยเพราะว่าเลขไมล์น้องนะคะเพียงแค่ 39,502 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวโบพาทุกคนไปดูบริเวณด้านหลังกันดีกว่าว่าจะนั่งสบายขนาดไหน แล้วก็รวมไปถึงเครื่องยนต์ว่าเจ้าคันนี้มีชนหนักหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบริเวณด้านหลังของเจ้าตัว CX-5 SP ปี 2018 คันนี้ทุกคนดูดิ แหมมันน่าสบายเนาะนะคะทุกคนค่ะนึกถึงเลยอะเวลาเราพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวหรือว่าใครที่มีลูกๆนะคะติดคาร์ซีทให้ลูกนั่งมันคงจะสบายน่าดูเลยเนาะเพราะว่าจะเป็นแบบระบบแอร์เครื่องยนต์คือเงียบกริบแล้วก็ที่สำคัญคือแบบมันดูปลอดภัยอะแอร์แบ็กรอบคันเลย อะไรเอ่ยแล้วเบาะเบิดดูแบบเนี้ยมันสามารถแบบปรับได้ด้วยนะอย่างงี้นะทุกคนนะสบายมากเลยแล้วนี่เลยเนี่ยค่ะมีในส่วนของช่องเสียบ USB ให้แบบนี้ด้วยนะคะสองช่องทุกคนดูเห็นปะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำคือมันอเนกประสงค์มานะสมกับการเป็นรถอเนกประสงค์จริงเลยคันนี้ และอีกหนึ่งความอเนกประสงค์นะที่ต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยก็คือนี่เลยทุกคนเดี๋ยวให้ดู ปกติแล้วเนี่ยนะคะ ตัวนี้มันไม่ได้มีดีในเรื่องของการเป็น SUV ที่สมรรถนะดีเยี่ยมนะคะ ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม ออปชั่นจัดเต็มแล้วนะ มันยังให้ความเป็นเอกประสงค์แบบนี้ด้วย 60 40 กันไปเลยสิจ๊ะนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นสายแคมปิ้งต้องการขนนะคะ โต๊ะไม้นะคะราคาแพงนะคะขนเต็นท์ขนตะเกียงนะคะ หรือใครชอบทำทรงทำสวนชอบไปซื้อของเข้าบ้านในวันอาทิตย์เนี่ยก็สามารถที่จะพับเบาะแบบนี้แล้วก็ขนของเข้าบ้านได้เหมือนกันนะ ทุกคนคะเดี๋ยวพาไปดูบริเวณห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเจ้าตัว CX-5 2.0 SP คันนี้เนี่ยจะมีชนหนักมาหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาเครื่องยนต์ค่ะของเจ้าตัว Mazda CX-5 SP ปี 2018 ทุกคนซูมมาเลย นี่ดูมาดูเลย ทุกคนดูดิ เห็นปะ ดู ดูเลยดูดูดูโอ้โห ดูดิน็อตเนิร์ดไม่มีแกะเลยทุกคนดูนะคะ ดูบริเวณคานนะคะ ทุกคนค่ะดูเลยนี่เลย นี่เลยดูนะ นี่นะน็อตเนิร์ดต่างๆนะคะ ไม่เคยถูกไข ไม่เคยถูกแกะ ไม่เคยถูกถอดเลยค่ะทุกคนค่ะซูมไปได้เลยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะคุณจะสบายใจได้เลยนะคะเพราะว่าราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ มีการรับประกันให้ด้วยนะคะ ตั้งแต่ใบจองนะคะ ว่ารถทุกคันของเราค่ะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้100%ค่ะ ตัวเจอเราซื้อคืน 100%ค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะสำหรับใครที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นค่ะ หากวันนี้คุณเป็นเจ้าของ Mazda CX-5 SP ไมล์39,000คันนี้นะคะ จองและรับรถค่ะทุกคนค่ะ ภายในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 นี้ ฟรีไปเลยค่ะ การประกันหลังการขาย 2 ปีเต็มๆค่ะ เครื่องเกียร์เบรกกว่า 200 รายการที่ศูนย์บริการ Mazda ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับคนที่มาจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นค่ะ ทุกคนค่ะย้ำว่าทุกๆ คนเลยนะคะ แค่คุณโทรมานะคะ ภายในนะคะภายในนะคะภายในจบคลิปนี้นะทุกคนนะ 085 0580 แล้วก็ตอง 8 ค่ะ หรือจะเป็น Line @pcccar นะคะทุกคนค่ะ 085 0580 แล้วก็ตอง 8 หรือว่า Line @pcccar ก็ได้นะคะย้ำว่าก็ได้นะทุกคนนะ รับไปเลยค่ะสำหรับส่วนลดสุดพิเศษค่ะนะคะมูลค่ากว่า 30,000 บาท และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ หากคุณมาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนค่ะคุณจะได้รับราคาพิเศษไปเลยเพียงแค่คุณยกหูมาแล้วบอกว่ามาจากโบเท่านั้นนะ ต้องบอกว่ามาจากโบด้วยเท่านั้นนะคะ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนนานสูงสุด 12 เดือน หรือใครเนี่ยที่อยากได้โปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ย1ปีเต็มนะคะก็เข้ามาคุยกันได้ รับประกันเลยค่ะว่าเซ็นวันนี้เนี่ยขอเวลา 20 ชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้โบและเจ้า CX-5 คันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแต่อย่าลืมนะ รถดีๆ แบบนี้ CX-5 นะ 2018 ไมล์30,000 เท่านั้นสีกรมสีพิเศษแบบนี้ รับประกันว่าไปไวแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ